กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้รายการ CRS เจ็ดย่านน้ำของเรานะครับ จะพาทุกท่านนะครับ ไปหาคำตอบเกี่ยวกับหลักธรรมทางพุทธศาสนานะครับ ผมมันรู้สึกสงสัยหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขันธ์ห้าไตรลักษณ์พระนิพพาน อริยสัจหรืออะไรก็ตามนะครับ ผมคิดว่าวันนี้ผมอ่ะจะต้องเจอบุคคลที่จะต้องให้ความกระจ่างผมในเรื่องนี้ให้ได้นะครับ ถ้ายังไงก็ขอเชิญทุกท่านตามผมมาด้วยกันดีกว่า
เธอนั่นไง เจอเธอครั้งเดียวก็รู้ว่าเธอนั่นไง
แบบว่า
แค่ส่งสายตาเธอไป
ก็ไม่ได้รู้ลึกอะไรก็คือว่าปฏิจจสมุปสมุปบาทเนี่ยมันจะเป็นหลักธรรมที่แสดงให้เห็นถึงกฎของธรรมชาติ ซึ่งกฎของธรรมชาติเนี่ยก็คือว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วว่าทุกข์กับสุข ซึ่งหลักธรรมเนี้ยมันจะเป็นองค์ประกอบของอริยสัจสี่อริยสัจสี่เนี่ยมันก็จะเป็นทั้งทุกข์การเกิดทุกข์การดับทุกข์หรือว่าเป็นผลเป็นเหตุของทุกข์ซึ่งมันจะเป็นตัวที่ประกอบแล้วก็เป็นปัจจัย มันมีทั้ง สิบสอง ปัจจัยนะคะ ซึ่งทั้ง สิบสอง ปัจจัยเนี่ยมันมีความเกี่ยวเนื่องกัน โดยหนึ่งเนี่ยก็คืออวิชชา สอง สังขาร สาม วิญญาณ สี่ นามรูป ห้า สลายตนะ หก ผัสสะ เจ็ด เวทนา แปด ตัณหา เก้า อุปทาน สิบ ภพ สิบเอ็ด ชาติ ส่วน สิบสอง เนี่ยคือ ชรามรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โสมนัส ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นประมาณนี้ เอ่อ ทั้ง สิบสอง ทั้ง สิบสอง อันเนี้ยคือมัน มันมีความเกี่ยวเนื่องกัน อวิชชาเนี่ยคือความไม่รู้ ซึ่งเราไม่รู้เนี่ย ปัญญาเราก็จะไม่คิด เราจะไม่ตีตองออกมา ซึ่งมันจะส่งผลให้สังขาร สังขารเนี่ยคือสิ่งภายนอก ซึ่งเป็นสิ่งภายนอกที่ ที่มันจะเป็น เป็นการรับรู้จากอวิชชาว่าเรารู้เนี่ย มันจะเป็นการคิดปรุงแต่งออกมา แล้วมันก็จะส่งผลไปให้วิญญาณ วิญญาณเนี่ยคือสิ่งที่อยู่ภายใน ซึ่งเป็นการคิดเหมือนกัน ซึ่งมันจะไปควบคุมของสังขารอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะแสดงออกมาว่าเราจะทำหน้าบึ้ง เรารู้แล้ว เรารับรู้ออกมาแล้วเนี่ย เราหน้าบึ้งไหม เราจะยิ้มหรือเราจะหน้าบึ้งอะไรอย่างนี้ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของนามรูป หรือว่านามรูป นามรูปเนี่ยก็คือเป็นนาม นามธรรม แล้วก็รูปธรรม ทั้งสองอย่างเนี้ย นามรูปเนี่ย นามธรรมคือสิ่งที่จับต้องได้ ส่วนรูปธรรมเนี่ยก็คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราอ่ะรู้มาแล้ว เรา เราได้ เราได้สิ่งที่รู้มาแล้วเนี่ย แล้วเราก็รู้ เราเห็น เราเห็นสิ่งนั้นแล้ว เออ เราจับต้องได้นะ เราจับต้องไม่ได้นะ ต่อมามันก็จะส่งผลมาให้สลายตนะ ซึ่งมันจะเป็นการรับรู้ รับรู้ถึงว่าสิ่งนั้นน่ะคืออะไร รับรู้ตาหูจมูกปากลิ้นกายใจ เป็นการรับรู้ ต่อมาก็จะส่งผลมาให้ผัสสะ ผัสสะเนี่ยคือการสัมผัส เป็นการสัมผัส สัมผัสว่า เฮ้ย จับต้องได้ไหม สัมผัสไปแล้วเนี่ย สัมผัสไปแล้ว สัมผัสได้ไหม หรือว่าสัมผัสไม่ได้ ต่อมาก็จะส่งผลมาให้ เวทนา เวทนาเนี่ยคือการรับรู้ รับรู้แบบ สัมผัสรับรู้ถึงอารมณ์ อารมณ์ว่าสุข ทุกข์ สัมผัสแล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไง เรามีอารมณ์ยังไง ดีใจไหม สุขไหม ทุกข์ไหม หรือว่าอะไร ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัณหา ซึ่งตัณหาเนี่ยมันก็จะเป็นกิเลสของมนุษย์ทุกคน พอเราสัมผัสได้แล้วเนี่ย เรามีความอยากได้อยากมีมันไหม เราเราต้องทำยังไงไหมถึงจะต้องอยากได้อยากมี อันเนี้ยมันก็จะเป็นผลเป็นเหตุของการเกิดทุกข์ ต่อมาเนี่ยก็คืออุปทาน ซึ่งอุปทานเนี่ยมันจะเป็นความยึดมั่นถือมั่น พอเราสัมผัสไปแล้ว เราอยากได้ เราอยากมีมัน เราอะเอาสิ่ง เอาจิตใจของเราเนี่ยไปผูกยึดติดกับมันเนี่ย พอไปผูกยึดติดกับมันแล้วเนี่ย เราอะเราเองที่จะต้องเกิดทุกข์ ต่อมาคือภพ ภพเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ป้องที่มันจะอยู่ภายในจิตใจของเรานะคะ ก็คือแบบ ภพมันคือสภาวะของชีวิต ที่มันจะมีอยู่ มีความเป็นอยู่และเป็นไป ซึ่งมันจะเป็นตัวควบคุมของเรา ถ้าเกิดว่าภพเนี่ยเข้ามาอยู่ในอยู่ในใจของเราเนี่ย มันก็จะแสดงหรือว่าปรากฏตัวตนของเราเนี่ยออกมา ส่วนชาติจะเป็นตัวที่ใหญ่กว่าภพ ชาติจะเป็นตัวควบคุมของภพอีกทีหนึ่ง ส่วนชรามรณะโสกะ ปริเทวะ มันจะเป็น <laughs> ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าชรา แล้วก็มรณะ ซึ่งจะเป็น เป็นสังขารที่ล่วงลับไป คนเราทุกคนเนี่ยมันมีอยู่แล้วในตัวเนี่ย มันจะทำให้เกิดทุกข์ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำได้เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยดับทุกข์ไปได้เช่นกัน ซึ่งมันจะเป็นวงล้อเป็นวัฏจักร ถ้าเกิดว่าเราตายเราก็ต้องเกิดใหม่ พอเกิดใหม่เนี่ย พอเกิดใหม่มันก็ มันก็จะมีอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะตาย แล้วมันก็จะเกิดใหม่ มันจะเป็นวงล้อของมันก็มีประมาณนี้ค่ะ
You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอดำนวดการบรรยาย
ว่าจะมาลองถามประชาสัมพันธ์ดูก่อนนะครับ ว่ามีคนที่จะพอให้ข้อมูลไตรลักษณ์หรือหนังสือเกี่ยวกับไตรลักษณ์อะไรหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองไปถามประชาสัมพันธ์ดู
รู้ไหมใจฉันละลาย
ค่ะ เชิญเซ็นสมุดเยี่ยมกันค่ะ
เอ่อสมุดเยี่ยม เออวันนี้ผมไม่ได้มาเยี่ยมครับผมอ่าแต่ผมเนี่ยต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับคนที่จะให้ข้อมูลเรื่องของไตรลักษณ์
ไตรลักษณ์แปลว่าลักษณะสามอย่างค่ะ มีอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังก็คือความไม่เที่ยงไม่แน่นอน ก็เหมือนสังขารของมนุษย์ที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ มีเกิดก็ต้องมีดับค่ะ เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ เหมือนมันเป็นของชั่วคราว ต่อมาก็คือทุกขะเป็นสภาพที่บีบคั้นทนอยู่ไม่ได้ เป็นเหมือนสิ่งที่รองรับความทุกข์อะค่ะ เป็นสิ่งที่ปรุงแต่ง ถ้าเรามีความไม่เที่ยง เราก็จะเกิดทุกข์ ต่อมาอนัตตา แปลว่าไม่มีตัวตนไม่มีอัตตาค่ะ ก็คือเป็นสภาพที่ว่างเปล่า เป็นสภาพที่ไม่มีไม่มีเจ้าของไร้เจ้าของค่ะ อาจจะกล่าวได้ว่าสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาค่ะ
ตอนนี้นะครับผมกำลังจะไปห้องสมุดนะครับ ผมว่าผมจะไปหาความรู้ในเรื่องนิพพานครับ เพราะว่าพุทธเจ้าเนี่ยกล่าวว่า พระนิพพานเนี่ยเป็นสิ่งที่มันไม่สุขและมันไม่ทุกข์นะครับ มันอยู่เหนือสภาวะทางปวงนะครับ เป็นสิ่งที่ทางพุทธศาสนาเราก็ให้ความสำคัญนะครับ ตอนนี้ผมว่าจะไปหาข้อมูลนะครับ ในทางห้องสมุดนะครับเผื่อจะมีนักศึกษาที่มาอ่านหนังสือหรือคนที่สามารถให้ข้อมูลในเรื่องนิพพานได้นะครับ สวัสดีครับคุณบรรณรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอ่าตอนนี้ผมกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของนิพพานครับพอจะมีหนังสืออะไรที่ให้ผมยืม
ตอนนี้
เอาไปศึกษาได้ไหม
หนังสือเรื่องนิพพานถูกยืมไปหมดแล้วค่ะ แต่ดิฉันพอจะให้ความรู้เกี่ยวกับนิพพานได้นะคะ
โอ้ดีเลยดีเลยดีเลยถ้างั้นรบกวนขอความรู้เป็นวิทยาทานเลยครับ
ค่ะ ความหมายของนิพพานคือจิตที่ปราศจากกิเลส กิเลสคือเครื่องที่ทำให้จิตใจเศร้าหมองทำให้เกิดความรู้สึกรักโลภโกรธหลง เมื่อจิตใจของเรานะคะปราศจากกิเลสก็สามารถพ้นทุกข์ได้ค่ะ ความสุขแบบนิพพานนะคะ ไม่ใช่ความสุขแบบธรรมดาทั่วไป ที่ได้ในสิ่งที่ปรารถนาหรืออารมณ์ที่ปรารถนา แต่เป็นความสุขจากการที่ได้หลุดพ้นจากสังสารวัฏค่ะ การที่หลุดพ้นจากสังสารวัฏนั้น คือหนทางแห่งนิพพาน หนทางแห่งนิพพานนั้น หลักธรรมที่เด่นชัดในพุทธศาสนาคืออริยสัจสี่ค่ะ ที่พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักเท่าทันความทุกข์และการดับทุกข์ค่ะ ลักษณะของนิพพานนะคะ มีทั้งหมดสี่ประการค่ะ ประประการที่หนึ่งคืออจุนตะค่ะอจุนตะคือไม่มีการเกิดไม่มีการตาย คือหลุดพ้นจากสังสารวัฏค่ะอาจันตะคือการที่สภาวะเที่ยงแท้ไม่มีการแปรผันค่ะอสังคตะคือการที่จิตไม่ปรุงแต่งค่ะ ประการที่สี่อนุตตรค่ะ คือเป็นสภาวะที่ประเสริฐสุดค่ะ ดังนั้นนะคะนิพพานจึงเป็นการพ้นทุกข์ตามคติความเชื่อของพุทธศาสนาค่ะ ซึ่งศาสนิกชนทุกผู้ทุกคนนะคะดิฉันเชื่อว่าทุกคนประสงค์ที่จะไปเข้าถึงนิพพานค่ะ เพื่อที่จะได้พ้นทุกข์พ้นจากสังสารวัฏค่ะ
Stronger power. I got that power.
ก็ในเรื่องคำสอนทางศาสนานะครับ ก็มีอีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่สำคัญและน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ คือเรื่องกฎแห่งกรรม ตอนนี้ผมก็อยู่กับกูรูในเรื่องของกฎแห่งกรรมแล้วนะครับ ครับผมก็ เชิญทางด้านนี้เลยครับ คือตอนเนี้ย ผมเนี่ยกำลังสงสัยในเรื่องกฎแห่งกรรมครับ ว่าตกลงเนี่ยคืออะไรพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอย่างไร มีความหมายหรือมี ข้อธรรมเนี่ยอย่างไงยังไงรบกวนช่วยอธิบายหน่อยนะครับผม
อ๋อนะคะกฎแห่งกรรมนะคะเป็นกฎของธรรมชาตินะคะที่เป็นปัจจัยนะคะเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะเป็นอิทธิปัจจยตานะคะคือ สิ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อะค่ะ เช่นอย่างอย่างหนูไปทุบหัวเพื่อน นั่นแหละ เพื่อนเขาก็ต้องเจ็บใช่ไหมคะพอเพื่อนเขาเจ็บเขาก็ต้องหวนและกลับนะคะเนี่ยค่ะ
อันนี้ผู้เจ็บจริง
เนี่ยค่ะเป็นกฎแห่งกรรมค่ะถ้าเราทำดีนะคะเราก็ต้องได้ดีถ้าเราทำชั่วเราก็ต้องได้ชั่วนะคะสอนให้เรานะคะตระหนักคิดว่าเราควรจะต้องทำความดีคิดก่อนคิดก่อนพูดนะคะ ทำปัจจุบันให้ดีนะคะค่ะ ก่อนค่ะ
ขึ้นชื่อว่าการปฏิบัตินะครับทางพุทธศาสนาเราเนี่ยก็ย่อมมีหลักอยู่นะครับผม อย่างที่หลายๆคนทราบกันดีนะครับในเรื่องของมรรคที่ว่าเป็นการปฏิบัติทางสายกลางนะครับซึ่งรายละเอียดผมเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอย่างถ่องแท้มากนะแต่ตอนนี้ผมอยู่กับบุคคลที่พอจะให้ความรู้เราในเรื่องมรรคมีองค์แปดหรือทางสายกลางที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทานะครับผม ก็ถ้ายังไงตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะครับที่จะให้ความรู้กับพวกเรา ก็ยังไงก็เชิญทางนี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าใช่คนที่จะมาให้ความรู้เราในเรื่องมรรคมีองค์แปดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอ่ะ ง่ายๆเลยนะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทางสายกลางเนี่ย เราจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว ว่าทางสายกลางของเราเนี่ยก็คือการที่ไม่ตึงไม่หย่อนจนเกินไปใช่ไหมคะเรามักมีองค์แปดทางสายกลางเนี่ยก็คือหนทางแห่งการพ้นทุกข์
คือสองข้อ
หนทางของการดับทุกข์นะคะมันก็จะมีอยู่สองข้อหลักๆเลยนะคะคือเราอ่ะจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับกามก็คือไม่เสพสุขทางกามนะคะเพราะว่าเป็นของที่ต่ำค่ะแล้วก็ไม่มีประโยชน์ต่อชีวิตของเรานะคะแล้วก็ข้อต่อไปก็คือการที่แสวงสุขโดยใช้การทรมานตนเองนะคะก็คือไม่ได้ทรมานจนแบบว่าจนเราอย่าต้องเกิดทุกข์เองเพราะว่ามันจะเป็นบาปอะค่ะ
อ๋อแล้วที่พระพุทธเจ้าทรง ทรมานพระวรกายครับ แต่ท้ายที่สุดรู้สึกท่านก็ตรัสรู้เหมือนกันหรือเปล่าหรือยังไงก็ช่วยอธิบายรบกวนอธิบายหน่อยนะครับ
อ่าใช่ค่ะตอนแรกเนี่ยพระพุทธเจ้าเรานะคะคือทรงแสวงหาที่จะตัดทุกวิถีทางที่จะให้พระองค์เนี่ยทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคราวนี้เนี่ยพระองค์ก็เลยใช้วิธีการกัดฟัน กัดฟันนะคะแล้วก็ อดอาหารค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ดังนั้นเนี่ยพระองค์ก็เลยค้นพบทางสายกลางนี้ขึ้นมาก็คือว่า ไม่ตึงไม่สุดโต่งเกินไปเหมือนพิณสามสายอะค่ะที่เราเคยได้ยินนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราขึงเส้นไอเนี่ยมันตึงเกินไปมันก็จะทำให้เสียงไม่ไพเราะถูกไหมคะมันก็จะตึงจนมันเหมือนกับอะไรแน่นๆแล้วมันก็จะขาดแล้วถ้าแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ใส่เส้นที่หย่อนเกินไปนะคะมันก็ทำให้เสียงยังไม่เพราะไม่กังวานอ่าคราวนี้ก็เลยเป็นเส้นสุดท้ายก็คือ ไม่ตึงแล้วก็ไม่หย่อนจนเกินไปคราวนี้เสียงกังวานแล้วก็ไพเราะมาก ค่ะก็เลยเป็นก็คือพระองค์ก็เลยเลยใช้ทางสายกลางเนี่ยแหละค่ะเป็นหนทางของการตรัสรู้ของพระองค์
แล้วในเรื่องของมรรคมีองค์แปดนะครับ คืออะไรพอจะอธิบายให้เข้าใจได้ไหมเอ่ย
จริงๆมรรคมีองค์แปดนะคะมีทั้งหมดแปดข้อค่ะแต่วันนี้ไม่ขอพูดละกันว่าแปดข้อนั้นมีอะไรบ้างเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากต่อการจำเอาง่ายๆเลยกันว่ามรรคมีองค์แปดเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับศีลห้าของเราซึ่งศีลห้าของเรามีหมดห้าข้อใช่ไหมคะแต่มรรคมีองค์แปดของเรามีหมดแปดข้อ ซึ่งความหมายของมันเนี่ยใกล้เคียงกันคือ ไม่ฉ้อโกงไม่ลักทรัพย์ไม่ฆ่าสัตว์ฆ่ามนุษย์หรือว่าไม่พูดปดใช้มีมีอาชีพชอบนะคะคือการที่มีอาชีพที่สุจริตไม่ทุจริตเพราะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยประกอบ อาชีพที่สุจริตเราก็สามารถทำให้เราเนี่ยได้เงินมาโดยที่ชอบธรรมถูกไหมคะก็คือว่าไม่ได้ไปโกงกินของใครเขาแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ทำอาชีพทุจริตขายยาบ้าโกงค่างานแรงคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราเนี่ยได้เงินมาโดยที่มิชอบอะค่ะก็ถือว่าเป็นบาปแล้วก็เราจะได้รับกรรมตรงนั้นเนี่ย ได้อีกรอบอืม สรุปแล้วนะคะมรรคมีองค์แปดเนี่ยของศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาได้เลยเพราะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีมีสติมีสมาธินะคะก็จะเกิดปัญญาค่ะปัญญาเนี่ยในรุ่นของเราก็คือนักศึกษานะคะสามารถใช้ในทั้งการเรียนแล้วก็การสอบซึ่งช่วงนี้เราอยู่ในช่วงของการสอบฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีสติมีสมาธินะคะอ่านหนังสือรอบเดียวค่ะเราก็จะรู้เรื่องเลยว่าหนังสือเรื่องนั้นเรื่องนั้นหรือว่าเล่มนั้นเนี่ยพูดถึงอะไรฉะนั้นปัญญาสมาธิสติเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะแล้วก็จะไม่ทำให้เราเนี่ยผิดในศีลทั้งห้าข้อแล้วก็ไม่ไปยุ่งกับทำให้เราเนี่ยสามารถปฏิบัติได้ตามมรรคมีองค์แปดด้วย
โอเคครับ ก็ได้ชื่อว่าบรรลุกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณในข้อมูลที่ให้นะครับ ขอบคุณครับ ในหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งนะครับ คืออริยสัจสี่และ เรื่องขันธ์ห้านะครับ ในสองหัวข้อนี้นะครับ ผมไม่จำเป็นต้องไปเสาะแสวงหาผู้รู้คนไหนมาตอบคำถามนะครับ เพราะเป็นสิ่งพื้นฐานของศาสนาพุทธอยู่แล้วนะครับ ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงตรัสสอนเราชาวพุทธไว้นะครับ อริยสัจสี่ครับผมก็ชื่อก็บอกอยู่แล้ว อริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐสี่ประการนะครับ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการนี้ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ท่านได้แสดงไว้ว่าหนึ่งทุกข์ก็คือต้นเหตุอ่ะต้นเหตุแห่งความเกิดทุกข์ก็คือความไม่สบายกายความไม่สบายใจทั้งหลายนะครับ ที่เกิดขึ้นกับตัวเรา ครับผม สองคือสมุทัยนะสมุทัยคือต้นเหตุต้นเหตุแห่งความเกิดทุกข์เลยครับ เกิดจากอวิชชานะครับ คือความไม่รู้ต่างๆนะครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดทุกข์หรืออาจจะเป็นเรื่องของตัณหาด้วยนะครับ คือความอยากความโลภความโกรธความหลงนะครับ และข้อสามคือ นิโรธนะครับ นิโรธคือทางที่จะทำให้เกิดความพ้นทุกข์นะครับ และสุดท้ายก็คือมรรคนะครับมรรคคือหนทางที่จะทำให้เราพ้นทุกข์นะครับ มีทั้งหมดแปดประการดังที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับผม ส่วนเรื่องขันธ์ห้าเนี่ยพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมไว้แล้วนะครับเรื่องขันธ์ห้ามีทั้งหมดห้าข้อนะครับข้อที่หนึ่งคือรูปรูปเนี่ยคือ เป็นร่างกายของเรานะครับที่ก่อเกิดขึ้นมานะครับหรือเรียกว่าดินน้ำลมไฟเนี่ยครับสี่สี่อย่างก่อขึ้นมาเป็นสิ่งต่างๆที่ก่อเกิดขึ้นมาเป็นรูปร่างของเรานะครับต่างนะครับ สัญญาสัญญาคือความระลึกได้นะครับเราระลึกได้เรา เห็นว่าอันนี้เป็นสีฟ้าเนี่ยครับอันนี้สัญญาเกิดเป็นสีฟ้านะครับ สังขารนะครับสังขารคือสิ่งต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นกับเรานะครับผมและอย่างสุดท้ายคือวิญญาณนะครับวิญญาณเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยรับรู้อารมณ์และความรู้สึกหรือวิญญาณเนี่ยจะพูดง่ายๆคือเป็นอายตนะหกนะครับอายตนะหกได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจเรานะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ดีแล้วนะครับ ครับก็หลักธรรมนะครับที่ได้กล่าวมาตั้งแต่ข้างต้นแล้วนะครับทั้งสิ่งทั้งปวงเหล่านี้นะครับธรรมทั้งหลายเหล่านี้นะครับพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ดีแล้วนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็น ความจริงที่เกิดขึ้นในธรรมชาติของเราเราสามารถเห็นได้นะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเรามากแต่เราเนี่ยไม่ตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้นำสิ่งเหล่านี้มา อธิบายแล้วก็มาเล่าให้เราฟังนะครับเพื่อให้เราเนี่ยตระหนักถึงสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราและให้เราเนี่ยระลึกได้ว่าชีวิตเราเนี่ยมีคุณค่าและมีประโยชน์ควรเร่งที่จะศึกษานะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทางสถานที่นะครับหอพระราชประวัติของพระบิดานะครับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับตึก เอ็ม แอล ซี นะครับแล้วก็ขอขอบคุณขอขอบคุณอาจารย์สมบูรณ์นะที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของวิชาพุทธศาสนาเถรวาทนะครับขอขอบคุณทีมงานเบื้องหลังนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้นะครับขอบคุณครับ
อ่าโอเคนะครับห้าสี่สามสองหนึ่งครับปึ๊บ
ผมสุกิจวิเศษแก้วรายการ
เอาไว้เอาไว้
ราย